ทำนามาตั้งกำเนิด <laughs> จนจนแก่แล้วนี่
กี่ปีแล้วครับ
หกสิบเจ็ดปีแล้วครับ
ครับ
น้ำนี่มันเป็นประเด็นหลัก เราต้องใช้น้ำ คือน้ำนี่ถ้าน้ำฝน มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลผลิต นี้ดีหน่อย นาตามันมีชลประทาน ของในหลวงเขา ทำให้ เรื่องเขื่อนขาดนี่ปีปีหกศูนย์ ปีหกศูนย์มันก็เขื่อนขาดมัน มันขาดลงมาจาก ชลประทานลงมานำตามลำห้วย แล้วก็ไหลตรงลงมานาเป็นห้วย เนี่ยวิธีดักปลาไอธรรมชาติ คือน้ำลงมาจากเขื่อนปลาก็ลงมาจากกับน้ำมันมี ที่ดักปลา เวลามานาก็ได้อาหาร <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไปหา บางทีก็ ปักเบ็ด โอ้ มีแต่หอย เห็นไหมหอยนี่ หอยหอย หอยเชอรี่ กันไม่ให้ลงไปกินข้าว ถ้าปล่อยลงน้ำก็ไปกินต้นข้าว นี่ปลาธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูอีกที่กัน <laughs> โอ้มีแต่หอย <laughs> โอ้ย ไม่มีปลา มีหอยอย่างเดียวตัวเนี้ย หอยก็ มีเวลาค่อยมาเอามัน ปล่อยทิ้งไว้ซะก่อน น้ำท่วมมันขาดลงมาเลยเนี่ยจากห้วยลงมานานี่หน้าตานี่โอ้ยมันไม่มีไม่มีต้นข้าวไม่มีคะนา มันเป็นห้วยไปหมดเป็นน้ำไปหมด เขาอ่อน เจ้าของนานะเจ้าเขาอ่อน ไม่รู้จะทำยังไงถ้าถ้าภาคหลวงเขาไม่มาช่วยนะตาย <laughs> ตายบุญบุญบุญเยอะบุญหลาย
ควายนี่มันสิขาดน้ำบ่ได้ มันร้อนมันก็ นอน นอนน้ำ นอนขี้ตมขี้เลน มันสินอนไปเรื่อยๆมันฮ้อนมองใดมันก็นอนมองหัน เออนอนเย็นแล้วมันก็ลุกขึ้นหากินคือเก่า ก็ถือว่าเขาเอิ้นกันไปเป็นกุ้มเป็นก้อนดีไม่แตกแยกควาย ก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย ก็ดีนะไม่ถึงกับลำบากเท่าไหร่ ไม่ลำบากเท่าไหร่ เพราะว่าเขื่อนเขาทำใหม่ อ่าเขาล่มก่อนเขาล่มก่อนพักร้อนก่อน พักเหนื่อยก่อน ทางนั้นท่วมเบิด ขนาดรถรถยนต์ก็ไป ดอยเอาหัวขึ้น ทึ่ง ทึ่งทึ่งโน่นไว้ เพราะว่าน้ำท่วมแต่ว่าบ้านหลังนั้นท่วมคักอีหลี โอ้ยเขาเจ้าเอาใส่เสือกเลยเสือกดึง เอาเสือกเส้นใหญ่หันดึงขึ้นมาดึง เสาอัน สะพานนั่นขึ้นมาเขาเจ้าซอยคนจมน้ำหัน เฮือนหลังเฮือนหลังอยู่ใต้ อยู่ใต้เขื่อนมีมีหลังเดียวใหญ่ๆ ตรงตรงนี้บนนี้เลาะหนทางน่ะ น้ำท่วมลิบหัวเลยมีคนแก่อยู่ อยู่ในบ้านนะผู้เดียว เขาเจ้าซอยเรือขึ้นมา
ตอนหลังน้ำท่วมน้อยลงหน่อยไหมฮะหรือว่า
หน่อยลงตะพัดเขื่อนเขื่อนแตกมานี่หัน น้ำท่วมเกือบจะไม่มีเลย เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนใหม่ทั้งไตเขาเจ้าก็ น้ำเขาเจ้าก็อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยเขื่อนลงไป ก็น้ำทั้งไตก็อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าเขื่อนเขื่อนตัวนี้คันน้ำแห้งบ่มี ถ้า เขื่อนตัวนี้แห้งทั้งไตก็บ่มีน้ำใส่คือกัน เขาเจ้าก็ลำบากคือกันเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีน้ำคันเขื่อนตัวนี้เต็มทั้งไตก็มีใส่
นกก็เริ่มจะลงแล้วนี่ที่ผมมีหนังสติ๊ก กับลูก ดินปั้นนี่ มา ยิง <laughs> ยิงพอเห็นนก ตาก็ยิงเลย นาแต่ก่อนเป็นให้ไร่เล็กๆหลังจาก ทางภาคหลวงเขามา น้ำท่วมมันขาดแล้วเขามาทำให้ก็เป็น ล็อกละหกไร่ เดี๋ยวจ้าไปเอานกก่อน เอานกติดดาง นกมันกินข้าวมันมันติดดางก็จะ เอามันไปกิน <laughs> เออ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  นั่นถ้าติดตั้งว่า มันหนึ่งมันมีน้ำมันมีน้ำที่สมบูรณ์ มันทำให้ดินดีข้าวก็ดี มันมากับน้ำ น้ำสมบูรณ์มาจากเขื่อน เขื่อนของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้สร้างเริ่มแรก หลังจากรัชกาลที่เก้า หมดไปนะรุ่นรุ่นแรกๆเนาะแล้วก็มาเขื่อนขาดปีหกสิบ แล้วก็รัชกาลที่สิบ เขามาทำต่อ แล้วน้ำสมบูรณ์ ทุกอย่าง สมบูรณ์ไปหมด ข้าวข้าวดี ดินดี น้ำสมบูรณ์ มันก็ดีไปหมด ครับ